ค่ะตอนนี้หมูหิน ดอท คอม นะคะ ก็ยังอยู่ที่คูเมืองเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ดูบรรยากาศการเล่นน้ำช่วงบ่ายๆเย็นๆของวันนี้อ้าวกล้องกันหน่อยค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็เป็นบ่ายวันที่ สิบสอง นะคะ บรรยากาศช่วงเย็นกำลังคึกคืน อ่ะ พูดหน่อยค่ะ พูดหน่อยค่ะ มาจากไหนคะเนี่ย
มาจากญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
ใช่ใช่
อ๋อ from Japan ค่ะ
ญี่ปุ่นก็ถ่ายรูปด้วย
ญี่ปุ่นอ๋อ ค่ะค่ะ โอเค thank you จากญี่ปุ่นเลยนะคะ import มากเลยค่ะค่ะ แล้วมาดูน้องๆ ตอนนี้ <laughs> เรากำลังมารอกินข้าวไข่เจียวกันค่ะณคูเมืองเชียงใหม่ สิบห้า บาทเองค่ะ ไม่ใช่เชียงใหม่เนี่ย หาหากินไม่ได้เลยนะคะ
กินไม่ได้หรอ
ดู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 แม่ค้าค่ะ โชว์ฝีมือการทอดข้าวไข่เจียวหน่อย
เรียกวีสิบบาท
สุดยอด กุ้งไฟแดงช็อตเด็ดค่ะ น้ำกระเด็นใส่ ไงวะ ไฟลุกไฟเจียวไฟแดงตกลงว่าพี่ต้องได้กิน
ไข่เจียวสุดยอด
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเติมไฟแดงพี่ได้กินไข่เจียวผสมน้ำคูเมืองหรือเปล่าคะเนี่ย ขอโทษค่ะพี่ ค่ะนี่ค่ะ อ๋อซอมีสองอย่างนะคะอ่าค่ะ หิวแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปกินข้าวไข่เจียวกันก่อนดีกว่า แล้วเดี๋ยวเราไปต่อกันดีกว่าค่ะมูฮิน ดอท คอม.